ก็สวัสดีค่ะ ชื่อก้อยนะคะ เอ่อ จริงๆ คือเป็นคนที่ผิวค่อนข้างแพ้ง่ายอะค่ะ แล้วก็แต่ก่อนเนี่ย เอ่อ เหมือนกับว่าพอผิวเป็นผื่นง่ายก็แบบมีไปทายาไปหาหมอโรงพยาบาลไปอะไรเงี้ย คือจนหลังๆพอมันนานๆเข้าก็รู้สึกว่าผิวเรายิ่งไวกับทุกอย่างเลย บางทีออกไปนอกบ้านอะไรเงี้ย เจอแดดนิดหน่อยก็แบบหน้าแดงผื่นขึ้นแล้วก็รู้สึกคันอะไรเงี้ย โดนเหงื่ออะไรเงี้ยมันก็จะแบบเป็นยิบๆอะไรเงี้ยค่ะ ไปไหนก็จะแบบว่ากังวลตลอดแบบเออบางทีไปเมืองนอกไปอะไรอย่างงี้เจออากาศที่แบบว่าเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าผิวเราไวตลอด คราวนี้คือตอนนั้นเมื่อประมาณสองปีที่แล้วอะค่ะก็มันเป็นมาแบบเหมือนกับว่าเห่อะขึ้นมาหนักมากๆแล้วคราวนี้ก็พอดีมีเพื่อนแนะนำอะค่ะว่าเออเออลองไปพบคุณหมออนันต์ดูอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออโอเคจริงๆส่วนตัวไม่เคยทำเลเซอร์เลยเพราะว่ารู้สึกมันเป็นอะไรน่ากลัวแล้วก็แบบไม่รู้ว่ามันกลัวว่าง่ายๆคือกลัวแบบเดี๋ยวมันแย่ลงยิ่งแย่ลงกว่าเดิมอะไรประมาณนี้ก็ก็จะกลัวแต่ก็คือว่าเออคุยกับคุณหมออนันต์แกก็บอกว่าโอเคโอเคให้ความมั่นใจว่าเออเนี่ยทายาไปหมอก็ไม่คิดว่าจะหายนะเพราะว่าที่ผ่านมาก็ทายามาหมดแล้วอะไรอย่างงี้ก็มันก็ไม่หายก็แกก็มั่นใจว่าเอออันเนี้ยเลเซอร์นี้ก็ยังไงก็ช่วยได้ฟื้นฟูผิวอะไรอย่างงี้ก็แกก็แนะนำให้เออลองทำตัวนี้ดูก็คือเป็น fraxel นะคะก็ลองทำครั้งแรกทำไปก็ช็อกค่ะเพราะว่าผิวมันมันมันแดงมากแล้วก็แบบก็คือมันก็ค่อนข้าง suffer หมายถึงว่าทำเสร็จมันก็จะแบบร้อนมากอะไรอย่างเงี้ยคือครั้งแรกก็กลัวกลัวมากเพราะว่ามันเหมือนกับมันจะแย่ลงไหมอะไรเงี้ยแต่พอผ่านไปเดือนนึงอะค่ะคือผิวมันก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นพอมาทำครั้งที่สองคือความแดงก็น้อยลงคุณหมอก็บอกว่าเออคือตอนแรกที่มันแดงก็เพราะว่าแบบผิวมันอ่อนแอมากผิวบางมากเพราะว่าอาจจะเจอพวกสเตียรอยด์อะไรมาเยอะแกก็บอกโอเคให้ให้ให้ keep ไปอย่างเงี้ยทำไปประมาณสี่ครั้งก็คือจริงๆมันก็คือดีขึ้นทุกครั้งอะค่ะที่มาทำแล้วพอพอครบสี่ครั้งผิวก็รู้สึกมันแข็งแรงขึ้นแล้วก็มันก็เหมือนเป็นผิวใหม่ออกมาค่ะผิวมันก็จะไม่ไวเหมือนเดิมแล้วแล้วก็พวกผื่นอะไรที่เคยขึ้นหรือว่าแบบไปแบบแป๊บๆเผลอขึ้นมาอะไรอย่างงี้มันก็ไม่มีอาการพวกนั้นคือแล้วพอปัจจุบันก็ไม่ไม่มีอาการแบบว่าเห่อขึ้นมาเหมือนสมัยก่อนอีกนะคะคือรู้สึกว่าเหมือนผิวมันมันมันกลายเป็นผิวที่แข็งแรงขึ้นไม่ได้ไวไวมากเหมือนแต่ก่อนแล้วก็รู้สึกโอเคอะค่ะเพราะว่ามัน หาหมอมาทุกที่แล้วนะคือไม่หายแล้วก็ทามาทุกอย่างแบบทั้งยาตั้งแต่ถูกจนแพงอะไรเงี้ยก็ก็ใช้มาหมดคือมันมันมันไม่ช่วยอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าเออเออทำอันนี้แล้วก็ภาพรวมผิวก็ดีขึ้นแข็งแรงขึ้นก็ทุกคนก็ถามค่ะว่าเออเออรักษาที่ไหนอะไรอย่างงี้ก็ก็แนะนำมาอะไรเงี้ยก็รู้สึก happy ค่ะกับการรักษากับคุณหมอนะคะ